สวัสดีค่ะ พบกับหมอแกล้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปงานวิจัยเนาะเกี่ยวกับเรื่อง IBS ค่ะ IBS ก็คือโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ ย่อมาจาก Irritable Bowel Syndrome โรคนี้นะคะเกิดจากการที่ลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่เนี่ยบีบตัวมากเกินไป แล้วก็มีอาการไวต่อการกระตุ้นค่ะ อย่างเช่นรสเผ็ดชากาแฟเนาะหรือว่าไวต่อความเครียด ทำให้คนที่เป็นโรคนี้ค่ะ ก็จะมีอาการปวดท้อง เกร็ง แน่นท้องเนาะหรือว่า ท้องเสีย Paper นี้นะคะก็เป็นนักวิจัยจากเซี่ยงไฮ้ค่ะ มีการพูดถึงกลไกของการฝังเข็มแล้วก็ลมยาต่อโรค IBS อย่างแรกก็คือช่วยให้ระบบลำไส้เนี่ยค่ะมีการขยับเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น อย่างที่สองนะคะก็คือลด visceral hypersensitivity ค่ะ ก็คือลดความไวต่อสิ่งกระตุ้นจากภายนอกของลำไส้ค่ะ อันที่สามนะคะก็คือมีการปรับวงจรของสมองที่ส่งผลต่อลำไส้นะคะ พวกสารสื่อประสาทต่างๆค่ะในระบบประสาทส่วนกลางเนาะ ทั้งเรื่องฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ตัวเพปไทด์ค่ะ ซึ่งตัวเพปไทด์ที่พบบ่อยในโรค IBS เนี่ยก็คือ ห้า เอช ที นะคะ พบถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ถัดไปนะคะก็คือเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเนาะ คนที่เป็นโรค IBS เนี่ยค่ะ จากงานวิจัยเขาพบว่าจะมีตัว ไอ จี เอ็ม เนาะ แล้วกับ mast cell เนี่ยค่ะ ที่เพิ่มสูงเกินไป การฝังเข็มลมยานะคะ ก็จะช่วยลด ตัวเหล่านี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังลดการอักเสบด้วย ก็คือลดตัวพวก ที เอ็น เอฟ alpha เนาะ ไอ แอล ยี่สิบสาม ไอ แอล สิบแปด นอกจากนี้นะคะก็ยังลดพวกอนุมูลอิสระ แล้วก็ปรับสมดุลอะไรต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ส่วนจุดฝังเข็มที่ใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะมีจูซานหลี่เนาะ ในกวานนะคะ แล้วก็เทียนชูค่ะ ส่วนใครอยากรู้ข้อมูลมากกว่านี้นะคะ ก็ไปตามอ่านต่อใน paper ได้เลยค่ะ ใครอยากรู้กลไกอะไรเกี่ยวกับการฝังเข็มก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอแก้วจะมาตอบให้ค่ะ